สวัสดีค่ะ จ้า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  มาเที่ยวเหรอ มาเที่ยวเหรอคะ เที่ยวทะเล ในวันที่คลื่นลมแรงหน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยสนุกไหมคะ เออเออเออไม่ไม่อาจจะดูทะเล สนุกไหมคะ สนุกไหม เที่ยวเที่ยวเที่ยวสนุกไหม น้องใยหม่อนผมปลิวไสวแชมพูเด็กติดต่อมาได้นะคะ
หัวเหนียวมากตอนนี้
หัวเหนียว
เหนียวน้ำทะเล
หัวเหนียวด้วยไอน้ำเค็มนะคะ ใส่ชุดมาเหมือนชุดนอนเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกไงวันนี้ฝนตก ไม่ใช่ฝนตกนะ ยังไม่ตกแต่อากาศมันเย็นๆ สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนมาคะคุณ คุณคะ คุณ คุณ โอ้ฝนตกแล้ว วิ่ง วิ่ง วิ่ง
A few moments later.
มัมมัม เป็นไง
กินไอติมครั้งแรกเป็นไอติมกะทิ
มัมมัมก่อนเลย มัมมัม มัมไหม มัมไหม
เป็นยังไงบ้าง
ไงบ้างคะ ไม่ค่ะ
ไม่กินแต่ว่าพอป้อนให้เป็นคำกิน
อืม
หืมหืมเงี้ยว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 
ไม่คืออะไร
งาม ไม่เอาก็ไม่เอา ไม่กิน
โอ้แล้ว
งงอะไรอยู่ได้เดี๋ยวพี่อุ้มไปเล่น หาน้องไปอุ้ม แล้ว โอ้ได้ไหม พี่ชายเต็มเลย มันนี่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  ได้ไหม ได้ไหม เราจะกระโดดแล้วนะอะไร
รู้จัก Siren Head หรอ
แม่ก็อยู่แม่อย่าพูดสิหนู
ทำไมอ่ะ Siren Head คืออะไรอ่ะ
ไปดูลำโพง
ฮะ
ไปหัวลำโพง
อะไรนะ
ไปหัวลำโพง
เป็ดหัวยำโพง
โอ้ย
และเพื่อนรู้จักไหม Siren Head คืออะไร
รู้
อะไรอ่ะ
เป็ดหัวลำโพง
อืม
หัวลำโพง มันคือเป็ดที่มีหัวเป็นลำโพงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแต่มันก็ คล้ายๆเป็ดหัวลำโพงกับเป็ดเลย
อ๋อ
Siren Head มาบุกบ้านทำไง
ไม่มีพี่
ไม่กล้าบุกบ้านทำไงเนี่ย
ไม่มีพี่แพรบอกว่าไม่มี
จริงเหรอ
จริง
อืม
หน้าเหวอมาก
งั้นวางใจไว้เลย
ยังยังไง
อาจจะเป็นไปได้
ยายไหมกลัวมากค่ะ
ยังไงกลัว
ไม่มี ไม่มีจริง ไม่มี ไม่มีจริง
แน่ใจ
ดูหน้าดูหน้าไม่มี ไม่มีจริง ดูแบบ ไม่มี
อาจจะมาบุกบ้านก็ได้
ไม่จริง ผมไม่ได้ยินเสียง
อย่าไปแกล้งเด็กพ่อเลิกแกล้งเด็กกันแล้ว
เด็กไม่เลิกแกล้งหนูเลิกแกล้งหนูได้ไหม มันไม่มีจริง
งานแต่งเธอต้อง
มันไม่มีจริงพี่แพรบอก
อืม โอเค โอเค ไม่จริงก็ไม่จริง
ไม่มีจริงใช่ไหมมะแม่
ทำไมคะ
แม่ยังไงนี้ได้
เออ